เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีผู้ใช้เฟสบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ข้อความบ้านเมืองมันหนักขึ้นทุกวันเพราะคนรักษากฎหมายไม่เข้มงวดพร้อมกันนี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์ไล่ทำร้ายกันพร้อมกับมีเสียงคล้ายระเบิดปิงปองดังขึ้นสี่ครั้ง โดยหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในเขตบ้านในกล้องวงจรปิดและสังเกตว่าคนซ้อนถือลักษณะคล้ายมีดยาวจากนั้นก็วนรถออกไปปรากฏว่ามีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายพร้อมกับฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ติดตามจับกุมกลุ่มวัยรุ่นมาดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะไม่เช่นนั้นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนก็จะเป็นชาวบ้านที่อาจจะถูกลูกหลงก็เป็นได้ ต่อมาผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กภายในหมู่บ้านหมู่ที่ แปด ตำบลวังโบสถ์ อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายเอ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเวลาประมาณห้าทุ่มกว่าๆโดยก่อนหน้านั้นได้มีวัยรุ่นต่างหมู่บ้านขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเส้นทางดังกล่าวและท่อรถเสียงดังกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านจึงได้ตะโกนด่าทำให้วัยรุ่นต่างหมู่บ้านไม่พอใจขี่รถจักรยานยนต์ไปตามเพื่อนมาอีกนับสิบคัน เมื่อมาถึงก็ได้ตะโกนด่าใส่กันพร้อมกับมีการปาระเบิดปิงปองสี่ครั้งซึ่งตนไม่ทราบว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายปาทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัวเพราะเกรงว่าจะถูกลูกหลงหรือได้รับอันตราย และนอกจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านยังมีอาวุธมาด้วยไม่ว่าจะเป็นปืนมีดปลายแหลมยาวซึ่งตนเห็นว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายและกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพวัยรุ่นบางคนได้ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว นอกจากนั้นนายเอยังฝากไปถึงผู้ที่บังคับใช้กฎหมายว่าให้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเข้มงวดเพราะไม่เช่นนั้นจะทำให้ผู้ที่ก่อเหตุได้ใจไม่เกรงกลัวกฎหมายที่ผ่านมาตนเจอกับตัวเองถึงสองครั้งครั้งแรกลูกน้องถูกดักจี้เอาโทรศัพท์จึงแจ้งความดำเนินคดีต่อมาคนก่อเหตุทนแรงกดดันไม่ไหวเอาโทรศัพท์มาคืนให้แก่ลูกน้องตนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่ดำเนินการใดๆทั้งที่เป็นคดีอาญากลับปล่อยผ่านไปเฉยๆ และเหตุการณ์ที่สองมีคนเมาที่แอบชอบหลานสาวบุกเข้าไปในบ้านแต่โชคดีที่ไม่ได้ทำอะไรตนไปแจ้งความเจ้าหน้าที่ตำรวจกลับไม่รับแจ้งอ้างว่าเหตุยังไม่เกิดขึ้นไม่มีผู้เสียหายไม่ยอมมาตรวจสอบที่เกิดเหตุตนจึงโทรศัพท์ไปหารองผู้กำกับซึ่งก็ได้สั่งการให้สายตรวจมาตรวจสอบแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้โดยเห็นว่าอย่างน้อยน่าจะมีการนำตัวผู้ก่อเหตุไปว่ากล่าวตักเตือนหรือทำประวัติเพื่อเป็นการป้องกันการก่อเหตุในครั้งต่อไป
จะเป็นรั้วเหตุเกิดจุดแรกจุดนั้น
นี่
คือมีการปาระเบิดจุดนี้
อืม
นะครับ
เวลาประมาณเท่าไหร่
ห้าทุ่มครึ่งครับห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งเอาเมื่อคืนนี้เหรอ
ครับผม ใช่เมื่อคืนนี้ครับ
อืม คิดว่ามันสาเหตุมาจากอะไร
อันดับแรกน่าจะเป็นเรื่องของการล้างแค้นด้วย สาเหตุหนึ่งนะครับแต่อีกหนึ่งสาเหตุเกิดจากว่ามันมีเด็กกลุ่มนี้เขากลับบ้านมั้ง
อืม
อ่า แล้วมอไซค์มันน่าจะมีเรื่องของเสียงที่มันดัง
อืม
เด็กบ้านนู้นเขาก็เลยรู้สึกว่าด่า ตะโกนด่าทอ อะไรประมาณนี้ มันก็เลยไม่พอใจ มันก็เลยไปตามเพื่อน ต่างตำบลมาก็จะมีตำบลบ่อไทย ตำบลท่าแดง แล้วก็ตำบลนาเฉลียง รวมกลุ่มกันมา แล้วก็มาเอาคืน มาไล่คืนไล่บี้มาขโยนระเบิดใส่กันนะครับ แล้วก็จะมีคนท้ายซอยอีก ถ้าที่ทราบมา ก็จะมีท้ายซอยอีกกลุ่มนึงที่มารวมกันกลุ่ม น่าจะคนละกลุ่มกับกลุ่มนี้แหละ แต่มันมีปัญหากันก็คือคู่อริกัน ก็มาผสมลงกันเมื่อคืนนี้
อืม อืม
กล้องวงจรปิดเนี่ยพบว่ามีการขับรถออกเส้นทางไปทางนาคดอ เส้นทางโน้นอีกหนึ่งจุด พูดง่ายๆเกิดเห็นระเบิดปุ๊บเนี่ยมันกระจายออกสองทาง ประมาณนี้ครับน่าจะคนน่าจะเยอะกว่าที่ผมเห็นคือเก้าคัน
อืม อืม
อืม
แล้วหลังจากเกิดเหตุเราและชาวบ้านรู้สึกไง กลัวไหม
โอ้กลัวหนึ่งก็คือตกใจแหละหนึ่งตกใจก็คือ
ไง
อ่าไม่ไม่มีใครกล้าออกมาดูนะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือกลัวลูกหลง
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะใช้อาวุธปืนเมื่อใด
อืม
อ่าเราก็มีอยู่ในบ้านก็คือระแวงสองก็คือบางบ้านนะเขาก็อยู่ริมถนนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเหตุแล้วมันทะเลาะวิวาทกัน เกิดอ่าชุมชนได้รับความไม่ปลอดภัยฝากไปถึงเนาะ
อืม
ผมเรียกว่าผู้บังคับใช้กฎหมายแล้วกันใช้คำนี้เนาะ
อืม
ให้มีความเข้มงวดในการใช้ ไม่หลบไม่เลี่ยงในการใช้กฎหมายสิ่งใดที่มันมองแล้วว่ามันผิดกฎหมาย ก็น่าจะต้องให้ได้รับผลของกฎหมายนั้นๆด้วยไม่ใช่
อืม
เจรจาไกล่เกลี่ยแล้วจบไม่เอา
อืม
คดีอาญามันต้องเดินต่อ
อืม
นะฮะก็คืออยากฝากเพราะว่ามันไม่ได้เกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวเหตุการณ์ที่ปล่อยปละแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นคดีถือว่าชิงทรัพย์ก็ได้เนาะ
อืม
ได้ทรัพย์คืนแต่แต่อ่าคนที่ชิงทรัพย์ไปไม่โดนคดีอาญาอ่าสรุปได้ของคืนก็ถือว่าจบเพราะว่าขี่รถไปอย่างเงี้ยโบกเอาข้างทางเลยครับเฮ้ยมึงเอาโทรศัพท์กูมาเอาไปปุ๊บก็กลับบ้านไปเลยไอ้ลูกน้องผมก็กลับไปอยู่บ้านก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักโรงพักก็เกลี่ยให้เกลี่ยเสร็จแล้วได้โทรศัพท์คืนแต่ไอ้ชิงทรัพย์ไม่โดนถูกฝ่ายที่ดูแลเรื่องกฎหมายบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดและก็กวดขัน
อืม อืม อืม
เพราะว่าอย่าปล่อยให้คำว่ามีคนตายก่อนอย่าปล่อยให้มีความเสียหายเกิดขึ้นก่อนแล้วคุณค่อยมาระงับเหตุไม่ใช่ครับผมมีหลายเหตุที่ได้เข้าโรงพักเอ่อได้ได้ที่ได้ไปหาเขาในบ่อยแต่สิ่งที่ออกมาก็ไม่ได้เป็นที่พอใจเท่าไหร่นัก
อืม
เออเพราะเราต้องการป้องปรามอ่าผมขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะหลานสาวผมมีคนที่เมาเหล้าเนี่ยชอบอยู่มันเมามันเดินเข้าไปในบ้าน
อืม
ไปหาหลานสาวผมในบ้าน ผมก็ไปแจ้งความ โรงพักไม่รับ โอเค ไม่รับเพราะว่าหนึ่งหลานสาวเราล่วงละเมิดไหมไม่ทำอะไรไหมไม่ แต่เรารู้แล้วอะเขาชอบ โอเค ในเมื่อแจ้งความไม่ได้ ผมขอให้คุณตักเตือนได้ไหม ไม่รับครับ ไม่รับทำอะไรให้เลย จนผมได้โทรหารองผู้กำกับ รองผู้กำกับบอกว่าเออโอเคเดี๋ยวผมให้สายตรวจเข้ามา สายตรวจถึงเข้ามาไง ผมเรียกว่าบางทีอ่ะมันไม่มีความผิดก็จริง แต่เราป้องปรามได้มันจะเป็นดีที่สุด
Audio Jungle. Audio Jungle.